อันนี้เป็นแปลงเล็ก ต่อสปริงเกอร์แบบน้ำน้อยละ หัวเล็กนิดเดียวครับผม ต่อแยกออกมาละ อันนี้เปิด2แปลงเลย เปิดแปลงใหญ่ด้วย แปลงเล็กด้วย เปิดแปลงใหญ่3ร่อง แล้วก็เหลือ2ร่องเล็กไว้ยังไม่ได้เปิด และนี่ฝั่งที่ ผมทำเสร็จ เมื่อวาน เดินไปได้ ครึ่งหนึ่งละแต่ยังไม่เสร็จดี เดี๋ยวพาดูสปริงเกอร์แปลงเล็กที่ผมแยกออกมา แยกออกมาจากท่อเมน ฝั่งแปลงใหญ่ ครับ ประมาณนี้ แยกออกมาแล้วเดินดู ครับ นี่มาให้น้ำกระท่อมหน่อย กระท่อมไม่ได้น้ำ หลายวันละนานละครับผมก็ใส่ปุ๋ยไปแล้วด้วย กระท่อมนี่ก็ถูกหนอนกินไปเยอะละ เพราะว่าเราฉีดพวก ยาชีวภาพ ไม่ใช่เป็นยาเคมีครับผม นี่ครับ นี่เลย ประมาณนี้ ครับ นี่ก็ฝั่งนี้ก็ยาวไปสุดนู่นครับ เปิดสปริงเกอร์ยาวไปสุดทางนู้นเลยครับผม แล้วก็มาทางร่องนี้ครับผม ต่อเข้ามาทางเส้นนี้ แล้วก็ เข้าทางนี้ ครับ ต่อแยกออกไป ใช้ท่อ PE 4 หุน กับหัวสปริงเกอร์เล็ก ประหยัดครับ ไม่แพงหัวสปริงเกอร์เล็กนี่ถูกมาก เดี๋ยวจะพาไปดู เดินดู ให้น้ำเรื่อยๆ ฝั่งนี้ไม่ต้องการน้ำมากครับ รู้สึกว่าท่อที่เดินเข้ามาจากท่อเมนหลักอ่ะ มันเดินเข้ามาแค่เส้นเดียว เดี๋ยวจะต้องมาต่อเพิ่มอีก เพราะว่า ทางเข้าน้ำมันน้อยไปหน่อย เดี๋ยวผมมาต่อแยกเข้าอีกเส้นหนึ่ง นี่ที่แยกเข้ามา จากท่อเมน2 นิ้วแยกเข้ามาเป็น4 หุน 4 หุนซึ่งมันแยกเข้ามา ทางเดียวมันน้อยไปหน่อยเดี๋ยวแยกเข้ามาเพิ่มอีก เพื่อให้น้ำมันเข้ามาถึงแปลงนี้ได้เยอะหน่อย อันนี้พอ4 หุนแล้วปุ๊บ นี่ปลายสายนะก็ถือว่ายังโอเคอยู่เดี๋ยวไปดูอีกฝั่ง ยังต้องต่ออีกเยอะครับ ต่อเยอะ ฝั่งนี้ก็ นี่ผมมาต่อไว้ ยังไม่เสร็จ ต่อไว้ครึ่งเดียวก่อน นะครับ ต่อไว้ครึ่งเดียว แล้วก็ตรงนี้อีกโซนหนึ่งอีก เข้ามาต่อครับ ประมาณ เนี่ยเดี๋ยวผมจะแยก จากท่อเมนตัวนี้ จะเข้าช่วยเข้า ท่อ PE ช่วยในเรื่องน้ำอีกเส้นหนึ่งก็คือเดี๋ยวจะ จากตรงนี้ เลยครับเดี๋ยวจะแยกจากตรงนี้ครับผม แยก2 นิ้วมาเป็น4 หุน ใส่วาล์วตรงนี้ตัวหนึ่งใส่วาล์วตรงนี้ตัวก็แยก ขึ้นมานี้ตัว เพราะว่านี่มัน น้ำมันเข้าแค่ทางเดียว ทางตรงที่ ผมชี้ดูเมื่อกี้ไกลๆตรงนู้น4 หุน มันน้อยไปหน่อย น้ำมันเข้าไปน้อยไปหน่อยถ้าเรามาต่อเพิ่มปุ๊บเข้าไปช่วยอีก ทางหนึ่ง น้ำมันจะเข้าไปในระบบได้ดีกว่านี้เพราะนี่มันเข้าทางเดียวแล้วมันเวียน ทั้งหมดเลยครับ เวียนทั้งหมดครับ อันนี้เราเปิดแปลงเล็กแล้วก็เปิดแปลงใหญ่ด้วยผมพาไปดูแปลงใหญ่ครับ แปลงใหญ่ก็เป็นสวนทุเรียนของพ่อครับผม อันนี้สองร่องนี้ผมร่องนี้กับร่องนี้ แล้วก็ร่องนู้นผมยังไม่ได้เปิดทีตอนนี้ ไปเปิดนู่นเปิด2ร่องนู้นแทนครับ เปิด3ร่องไม่ใช่2ร่อง3ร่องครับ3ร่องยาว3ร่องยาวก่อน เปิด3ร่องยาวครับ อันนี้ก็เปิด3ร่องยาวมาก่อน ครับ เปิด3ร่องยาวครับ ยาวไปสุดนู่นเลยครับผม ลงมาทางนี้ เดี๋ยวจะเดินไปถึงสุดเลย เดี๋ยวจะเดินไปถึงสุดแปลงนู่นแหละครับ ขึ้นบนคันดีกว่า เนี่ยครับ ก็ทุเรียนนี่ก็รดไม่นานครับ รดประมาณ 15 ถึง 20 นาทีก็พอละ ทุเรียน เพราะน้ำมันเริ่มชุ่มแล้ว เราเริ่มดูน้ำมันเริ่มชุ่มเริ่มซึมลงไปในดินเยอะแล้วก็ ปิด3ร่องนี้1เนี่ย2 3แล้วไปเปิด2ร่อง มีร่องยาวแปลงแล้วก็ร่องเล็กอีก2ร่อง ผม พามาดูครับ ไปเดี๋ยวเดินไปสุดสายเลย ลมแรง เนี่ย ถ้าเกิดพ่อแก ได้ต่อปลายสาย ให้หัว แปลงฝั่งนี้ ก็มาเชื่อมกับทางนี้ แล้วก็เชื่อมกันทุกเส้นนะผมว่า แรงดันน้ำมันจะดีกว่านี้มันจะไม่เกิดแรงต้านในท่อเยอะ อันนี้แกต่อมา ต่อวางเมนนอนล่างมาเส้นหนึ่งแล้ว แล้วก็ยังมายักขึ้นข้างบนมาเดินที่คันแบบนี้อีกมัน เสียกำลังไป เสียกำลังน้ำไป เยอะพอสมควรครับผม พอมาวาง ปั๊มมันอยู่ตรง ปั๊มมันจะอยู่ต่ำกว่าท่อที่แกเดินขึ้นมา มันก็ต้องใช้แรงดันขึ้นมาเยอะหน่อย แล้วก็ ท่อที่ซอยเข้ามานี่รู้สึกว่าพอใช้ใหญ่ไปด้วยเป็นนิ้วครึ่ง นิ้วครึ่งผมว่าใหญ่ไปนะสักนิ้วหนึ่งหรือว่าสัก4 หุนเท่านี้ก็พอแล้ว เนี่ยหัวสปริงเกอร์ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เสียแรงดันน้ำไปเยอะ ดูนะ น้ำย้อยลง เนี่ยเยอะเยอะมากเลย เพราะมันไม่ได้ต่อเชื่อมกันแล้วมันจะเกิดแรงต้านของน้ำ ในท่อซอยครับ ส่วนอีกแปลงหนึ่งก็ทางนู้นก็เป็นแปลงยาง ทั้งหมดเลยครับที่ผมตัดอยู่ ครับทางเส้นนั้น แล้วก็ดูแล้วว่าน้ำมันเริ่ม เริ่มชุ่มแล้ว เดี๋ยวเราก็ปิดแล้วก็เปลี่ยนครับ ไปเปลี่ยนเปิดอีก2ร่อง หัวสปริงเกอร์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หัวสปริงเกอร์ที่พอใช้ มันให้น้ำเยอะนะเนี่ยมันไม่ได้ให้น้ำน้อยนะเนี่ยหัวสปริงเกอร์เนี่ยครับผม แต่มันปรับได้มันปรับที่วาล์วได้อยู่ นี่ถ้าปรับเปิดสักครึ่งหนึ่งผมว่าน่าจะดีกว่านี้อีกดีกว่าเปิดให้หมด นี่ครับ ประมาณ ดูครับนี่3ร่อง ครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูแปลงเล็กอีกทีครับ